ปรับครม.ยึดคืนมท1วัดใจสีน้ำเงิน
โอ้โห
อันนี้ต้อง จะถูกจะผิดเนี่ยผมก็เอาน้ำหนัก ส่วนหนึ่งมาชั่งวิเคราะห์กับคุณพี่มนตรีแล้ว
ครับ
น่าจะมีส่วน ถูก อันนี้หินมาจากอาจารย์บัญชัยสอนสิริเมื่อเช้าคุยกับแก
ครับ
และแกบอกว่า หลัง
งบประมาณ
งบประมาณปรับครม.แง่แง่ช้าเร็วก็คือแถวแถว13อะไรนั่นแหละ
ก่อน มิถุนา13ของพี่โก้นั้นเนี่ย อาจจะไปต่อได้อีกนะฮะอาจจะยังไม่ถึงขั้น
ฮะ
เป็นคำตอบสุดท้าย
อืม
อาจจะต้องไปต่อได้อีกแต่ที่เห็นตรงกันก็คือเรื่องของปรับครม.
อืม
นะฮะ พี่โก้ฟันธงไปเลยว่า หลังงบประมาณ นะฮะวาระแรกวันที่
ก่อนเปิดสภา
31ก่อนเปิดสภา ช่วงว่างช่วงระหว่างเนี้ยมิถุนายนเนี่ย
อืม
ได้เห็นการปรับครม.เกิดขึ้นแน่
อืม คือโจทย์ใหญ่อ่ะ
ครับ
ก็คือจะเอามท1คืน เอามหาดไทยคืนมา
ครับ ครับ
ซึ่งว่ากันว่าเป็นการทิ้งไพ่ ไปที่ให้บลัฟสีน้ำเงินก่อนแล้ว
ครับ
ว่าจะเอาคืนเว้ย
เอาคืน
จะยอมไม่ยอม
ถ้ายอมมันก็จะต้องต่อรองว่าจะให้ไปอยู่ที่ไหนที่อื่นที่มันอาจจะเอาละไม่ใช่เก้าอี้มหาไทยจะกลับไปสาธารณสุขไหมสมศักดิ์ได้บอกลุกพรุ่งนี้ยังได้เลย
อืม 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 อืม
นะฮะ
อืม
หรือว่าอาจจะ มีบางคนบอกว่าเอานะเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางไปหาไม่ได้คมนาคมก็เอาพลังงานแล้ววะเพราะตอนนี้ดูเหมือนคนที่เป็นเจ้ากระทรวงรู้ชะตากรรมของตัวเองเนี่ย
อืม ก็ไม่อยู่อ่ะ
นะ ขนาดงบประมาณยังไม่อยู่เลย
อภิปราย งบประมาณไม่อยู่อ่ะ
นะฮะ
ไปเซี่ยงไฮ้เฉยเลย
ไปหาแสง
อ่ะ
ผมก็ยังงงอยู่เลยไปหาพระแสงอะไรเนี่ยนะฮะ
เฮ้ย
ไป
เขาไปเจรจาพลังงาน
ก็นั่นไงแสง
โซล่ารูฟท็อป
ก็แสง solar rooftop ไงนั่นไงพระแสงไงไม่ใช่แสงธรรมดา
อ๋อ อ่า
นะฮะไปหา
อ่า
solar rooftop ราคาถูกๆให้กับประชาชนถึงเมืองจีน
อ่า
นะฮะแต่มันผิดธรรมชาติอะครับ นะฮะ
คือไอ้หนึ่งธรรมชาติสองมารยาทด้วยป่ะ
มีทั้งธรรมชาติแล้วก็ไร้มารยาท
อ่า
ธรรมชาติก็คือเวลาเขางบประมาณเข้าสภาอย่างเนี้ยเจ้ากระทรวงเนี่ยไม่มีช่วยด้วยนะ
เขาต้องนั่งรอนะเพราะมันต้องตอบ
ต้องอยู่ด้วยครับ ต้องอยู่
เกิดเขาถามเรื่องค่าไฟอย่างเงี้ยทำไง
นะ เอาไม่อยู่เจ้ากระทรวงไม่อยู่หันซ้ายหันขวา
อืม
จะฝากใครตอบแทนอุตสาหกรรมตอบแทนได้ไหม
ไม่ได้
หรือจะให้คุณ อะไรเสี่ยแฮงบอกว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้ผมก็ไม่รู้จะอยู่แบบพักเนี้ยนะ
เฮงเฮง
เสี่ยแฮงนะ ก็นี่แหละคือ ในหลักการแล้วเนี่ยโดยธรรมชาติแล้วต้องอยู่
อืม
นะฮะ และก็โดยมารยาทอย่างที่พี่โก้ว่าก็ไม่ควรจะไปในเวลาแบบนี้
แกไป26กับ31อ่ะ ตามคิวนะตามคิว
อ้าว เขาจบแล้วเสียงงั้นนะ
ก็จบไปแล้ว
พรุ่งนี้ถ้าถามเรื่องเกี่ยวกับพลังงานเกี่ยวกับเรื่องทิศทางเนี่ย
อ่า
ก็ต้องไปรอซักในกรรมาธิการงบประมาณ
ฮะ
วาระแรกไม่มีใครมาตอบ
ออกกลับ 30กลับ30 26ถึง30ก็คือวันพรุ่งนี้
แล้วพรุ่ง นี้กี่โมงอ่ะพรุ่งนี้กี่โมงมาถึงลงสนามบินแล้วไปสภาเลยไหม
ก็ไม่ทันอ่ะไม่ทัน เขา เขาโหวตเมื่อไหร่เขาโหวตเมื่อไหร่
บทไปที่31แต่เขาไม่ต้องการ
31 มาโหวตอย่างเดียว
คือเขาอยากจะรู้ว่าสิ่งที่ตั้งคำถามในเรื่อง solar rooftop ที่จะแก้กฎหมายที่จะปรับโครงสร้าง
อืม
นะฮะที่คนไทยเนี่ยทนกับตรงนี้มาเป็น50ปีแล้วก็นั่งเขียนกฎหมายถึง 2:00 ทุกคืนเนี่ย
อ่า
นะเสร็จหรือยัง แล้วใครจะตอบแทน
ไม่มี
ก็ไม่มีใครตอบไงนี่ไงทั้งธรรมชาติและก็มารยาท
อ่า แต่ว่าบางคนเขาบอกว่าหรือรู้ว่าจะไม่อยู่อ่ะ
มีทั้งสองอย่าง ก็คนก็ให้น้ำหนักเหมือนกับพี่นี่แหละ
อืมอืม
นะฮะวันก่อนไปสปป.ลาวเนี่ย
อืม
นะก็ยังพอทำเนาเพราะว่ามันมีเรื่องกับปปช.
อืม
แต่ที่มาหักมุมมาตอนท้ายก็คือ ไปบอกว่าปปช.เขาลัดขั้นตอนเนี่ยเขาบอกไม่ลัด
อืม
ไปตามขั้นตอนทุกอย่าง
อืม
อันนั้นผ่านไปที่สปป.ลาวซึ่งตอนนั้นสื่อเขาก็ไปติดตามดูอีกเหมือนกันนะว่าเอ๊ะใครไปสะกิดให้ใครเชิญ
อืม
และไปแล้วจะไปทำอะไร
อืม
วันนี้ดูจากข่าวนักข่าวเขาก็บอกว่ากงสุลทางนู้นก็งงๆอยู่เหมือนกันว่าอาจจะมา
เขา เข้าใจว่ามีทางปตท กับ GPSC
กราบเชิญ
เป็นภาคเอกชนที่ไปร่วมคณะ ก็ไปดูงานเรื่องนี้พลังงานหมุนเวียนพลังงานสะอาดอะไรพวกนั้นอ่ะ
ครับ จะเอามาราคาถูกๆให้กับประชาชน
ใช่ ประมาณนั้นแต่ก็มันก็รอได้
ก็จีนเขาผลิตบ้านเราแล้วก็ส่งไปนู่นมาเยอะเลยทำไมไม่ดูโรงงานที่บ้านเราเลย
มันก็ มันก็รอได้มันก็เข้าตำราคล้ายๆไปลอนดอนอ่ะ แบบไม่จำเป็นต้องไป
แต่เอาเป็นว่าในทางข่าวนะไม่ใช่ว่าผมกับพี่โก้เนี่ยเวลาพูดถึงเรื่องนี้ทีไรแล้วโอ้ดูเหมือนจะมีอคติไม่ใช่หรอกนะฮะ ที่อื่นๆหลายที่เขาก็มองว่าดูสัญญาณแล้วเนี่ยน่ากลัวจะ วีซ่าขาด
อืม
นะ
ไม่แล้วประกอบกับเพลงก็จะไม่อยู่แล้ว
ก็เฮงเดี๋ยวเขาบอกเขาประชุมงบประมาณเสร็จเขาจะเรียกแถวของเขาแล้ว
อ่า
<laughs> เรียกแถวของเขา
อ่า เขาก็จะไปอยู่บ้านใหม่แล้ว
ไปบ้านหลังใหม่ประกาศด้วย
เขาก็ไปหาโอกาสใหม่
ไม่ไปกล้าทำไม่ได้ไปกล้าทำนะเขามีโอกาสใหม่ที่มากกว่านั้นอีก
อืม อ่า อ่า
เนี่ย นะเพราะฉะนั้นนะครับก็ถ้าจะ ผม ก็ให้น้ำหนักว่าคิดว่าคงไม่ถึงขั้นกับต้องให้ออกไป ยกเว้นนะครับ9ไม่ยอม10ไม่ยอมไม่ลุกจริงๆนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าถึงวันที่จะต้องให้ออกไปนั้น
อืม
ต่อให้ผู้กองไปรวบรวมเสียงมาแล้วต่อให้ พรรคส้มอีก25เสียงถูกปปช.ชี้มูลความผิดต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ตามนะต่อให้เกินครึ่งมานะเท่าไหร่ก็ตามแต่นะฮะอารมณ์ความรู้สึกที่มันสะสม ที่คุณทอมเครือโสพลพูดถึงนั่นเนี่ย
อืมอืม
ตอนเนี้ยมันเหมือนกับถ้าผมเอาละเปรียบเทียบคนกินเหล้าแล้วกันตอนแรกก็ดูเหมือนสบายๆเนี่ยตอนนี้มันเริ่มที่จะเต็มแล้วนะ
อืมเริ่มสะอึกแล้ว
เต็ม เริ่มสะอึกแล้วก็เดี๋ยวมันจะอั้นแล้วก็จะไม่ไหว นั่นคือความชอบธรรมมันจะถูกตั้งคำถามว่ามีความชอบธรรม
แต่ทั้งหมดเนี่ยนะมันคือจุดเริ่มต้นของจุดจบ คือถ้าปรับครม.รอบนี้จริงนะ
ครับ
ก็นับถอยหลัง
ครับ
ช้าเร็วแล้วถ้าถึงขั้นสีน้ำเงินเด้งกระเด้งกระดอนออกมานะคุณนับถอยหลังได้เลย
โอ้โห
ฮะ
เกมนอกสภาของสีน้ำเงินไม่ธรรมดา
ถูก ถูก
และการที่จะไปแตะมือแล้วก็ด้วยศักยภาพที่มีอยู่นั้นเนี่ย นะฮะและบวกกับเรื่องของรัฐบาลแพทองธาร
อ่า
นะที่
คดีอีกไม่รู้เท่าไหร่ใช่ไหม
ถ้าผมไม่อยากบอกว่าถ้าเกิดว่าถึงจุดนั้นนะอาจจะไปเร็วกว่าที่คิดและไปชนิดที่อาจจะไม่มีใครได้อยู่ทำหน้าที่รักษาการ
ผมถึงพูดไว้วันก่อนผมว่าที่สุดก็คือยุบสภา ไม่ช้าก็เร็ว
พี่โก้เกมนี้คือเกมถ้าเกิดว่าเกมเขี่ยภูมิใจไทยออกคือเกมยุบสภา
อืม
เพราะจะไม่ต้องมีภูมิใจไทยทำหน้าที่ครม.รักษาการอยู่ด้วย
อืม
นะกินรวบทั้งหมดแล้วภูมิใจไทยก็สู้ดิแต่ไปทำหน้าที่ในส่วนของ ไม่ได้อยู่หน้าที่ใช้กลไกของรัฐในการที่จะต้องมาแข่งกัน
อืม อืม